ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว palette contour กันนั่นเองค่ะทำการลงรองพื้นมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าหน้าเนี่ยยังไม่ได้มีมิติอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่ดีพูดถึงนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ Contour Cream Kit นะคะ จากแบรนด์ Anastasia Beverly Hills นั่นเองนะคะ นี่จะเป็นกล่องแพ็กเกจด้านนอกของเขานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีด้วยกันทั้งหมดหลายเฉดสีให้เลือกมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะที่ดีเลือกมาจะเป็นสี light นะคะ จะเป็นสี number สองอะทุกคนอยู่ในอันดับที่สองของรุ่นนี้นะคะ ซึ่งตารางสีนะคะเขาก็จะมีวัดระดับสีผิวให้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในเฉดสีไหนนะคะแล้วก็ต้องการเลือกหรือว่าเปรียบเทียบสีนะคะ ให้เข้ากับการแต่งหน้าของเราหรือว่าเฉดสีผิวของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะแพ็กเกจด้านในของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้แกะซีลลอกซีลออกนะทุกคนแต่ว่ามีการแตะบางสีไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเฉดสีเท่าไหร่กะว่าลองสวอชดูคร่าวๆแล้วแล้วมันไม่เข้ากับตัวเองอ่ะก็จะได้แบบหาสีที่มันเหมาะกับตัวเองนะคะ ก็นี่จะเป็น palette ของเขาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกับด้านหลังกล่องเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือจะมีสีบอกนะคะ ชื่อสีบอกแต่ละสีให้เลยว่าโทนสีเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ เปิดเข้าไปที่ด้านในนะเพื่อนๆก็จะเป็นตลับว้ายเปิดปุ๊บก็คือเลอะเลย จะเป็นตลับใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโทนสีเก้าสีแบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาสวอชสีกันดีกว่า ดูเหมือนไม่ต่างแต่ต่างกันมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นขาวนวลๆเลย สีครีม อันนี้เป็นขาวอมชมพู อันนี้เป็นขาวเหลืองนะคะ แล้วก็สีโทนนี้เป็นน้ำตาลคนละโทน อันนี้เราจะอ่านตามคำแนะนำของทางแบรนด์เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็น contour palette ที่มีครบทุกอย่างในหนึ่งตลับนะคะ ก็คือใช้ได้ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ดั้ง contour ดั้งไฮไลท์จมูก contour แก้มนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ใต้ตานะคะ ไฮไลท์คาง ไฮไลท์บริเวณหน้าผากนะคะ หรือว่า contour บริเวณกรอบหน้าต่างๆ ก็คือตลับนี้สามารถเลือกเฉดสีแล้วก็ใช้ได้ครบครันเลยทีเดียว ซึ่งเขาก็เคลมมาแบบเต็มๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลงรองพื้นไปที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องมาเริ่มกันละค่ะ เราจะเริ่มที่ ใต้ตานะคะ อันนี้ดิบใช้สี Fair นะทุกคน สีแรกเลยนะคะ ในตลับ แล้วก็ดิบจะใช้เป็นสี Banana นะคะ ทับอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอยากได้ความเหลืองด้วย แล้วก็อยากได้ความขาวด้วย แล้วก็จะใช้เป็นสีตรงกลางนะคะ neutral ลงบริเวณหน้าผากใช้วิธีการกดนะคะ กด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 เลย ทีนี้เราก็จะมา contour กันค่ะ Light Scout นะคะ น่าจะโอเคที่สุด แตะๆไปก่อน เรามีใช้ด้านแหลมๆนะคะ กดไปเลยจ้ะ กดไปเลย ก็ลงมาตรงนี้นะคะ เหมือนหน้าดิแบบตอบมาอย่างนี้แล้ว ผิวจริงคือสวยเลยเนี่ย อันนี้คือแบบไม่ได้อวยแบบเวอร์อะไรอย่างงี้นะ โอเค สวย หน้าดูมีมิติ ไม่ดูเวอร์ สีที่ดิบใช้สรุปก็เป็นสี่สีนะทุกคน เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เป็นตัวนี้ สองตัวนี้ยังไม่ได้ใช้กับหน้าตัวเองนะคะ มันจะแบบฮิตแพนแน่นอน เพราะว่าขนาดตัวนี้ยังแบบใช้ไม่เหลือ แล้วนับภาษาอะไรกับอันเนี้ยทำไมจะไม่หยิบมาใช้มันดีขนาดเนี้ย ก็ขออนุญาตไปลงฝุ่นต่างๆ ทาปากนู่นนี่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเมาท์มอยกันต่อค่ะ ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ กับการแต่งหน้านะคะ หรือว่าการ contour ด้วย palette Anastasia Contour Cream Kit ตัวนี้นะคะ ถูกใจมาก เป็นการแกะกล่องรีวิวครั้งแรกนะคะสำหรับตัวนี้เลย เพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อน แล้วก็มีโอกาสได้ซื้อก็เลยหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อใครสนใจหรือว่าใครกำลังใช้อยู่แล้วก็กำลังมองหา contour อยู่นะคะ เพราะว่าดิวรู้สึกว่ามันสะดวกอะอืมมันใช้งานง่ายนะคะ ตลับมันอาจจะดูใหญ่พกพายากนิดนึง แต่ว่าทุกคนพกอันนี้อันเดียวก็คือใช้ได้เลย อย่างพวกนี้ก็คือใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาห่วง ก็เพราะมันเป็นไฮไลท์อ่ะ ก็เพราะมันเป็น contour แต่คือเจ้าตัวไฮไลท์พวกนี้แหละ สามารถเอามาลงใต้ตานะคะ กลบรอยคล้ำรอยดำต่างๆ เวลาแต่งหน้าแก้ไขปัญหาบนหน้าทุกจุดของเราได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการแต่งหน้าของเราได้เลยนะคะ ในส่วนของเรื่องราคาตัวนี้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย คือมันเป็น counter brand ทุกคนมันอยู่ในราคาหลักพันแน่นอนนะคะ ถ้าดิบจำไม่ผิดราคาน่าจะอยู่ประมาณพันปลายๆขนาดต่อหนึ่งช่องอ่ะอยู่ที่ สี่จุดห้า กรัมนะทุกคน ซึ่งมันใหญ่มากๆนะคะ แล้วมันก็ใช้ได้นานมากๆ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะหาว่าดิบแบบพูดไปก็อวยไปนู่นนี่ไปแต่ว่าเสียเงินซื้อเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดจนมาถึงจุดนี้ณเวลานี้ตอนนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนดิบก็ยินดีนะคะ ด้วยความยินดีเลย ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะทุกคนใครชอบไม่ชอบยังไง หรือว่าอยากให้ดิฟทำคลิปรีวิวแนวไหนอะไรไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook ของดิฟหรือว่า Instagram ของดิฟด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ดิฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ